สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมยังอยู่กับ Samsung Galaxy Note ยี่สิบ นะครับ เป็นหนึ่งใน สอง รุ่น Galaxy Note รุ่นสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนมาอยู่ใน Samsung Galaxy S Series นะครับ เป็น S ยี่สิบสอง Ultra ที่เคยรีวิวไปแล้วนะครับ วันนี้มาดูว่าตัว Galaxy Note ยี่สิบ ธรรมดาตัวนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง ยังน่าใช้อยู่หรือไม่นะครับ เรามาดู Galaxy Note ยี่สิบ ธรรมดานะครับ เปิดตัวมาด้วยกันทั้งสิ้น สาม สีนะครับ มีตัวสี green นะฮะที่ผมถือตัวนี้นะฮะ ปีนี้สีเขียวกำลังมานะครับ มีสีดำแล้วก็มีสีบรอนซ์นะฮะ สีบรอนซ์ก็คือสีน้ำตาลทองนะครับ ตัวนี้เป็น Galaxy Note รุ่นสุดท้ายที่ยังใช้ S Pen แล้วก็อยู่ใน Samsung Galaxy ที่ชื่อว่า Galaxy Note นะครับ เป็น Galaxy Note ยี่สิบ นะครับ ที่ใช้ปากกา S Pen ได้นะครับ ตัวนี้เป็นหนึ่งในตัวที่ประสิทธิภาพ ผมว่าปีนี้หลังจากอัปเดตซอฟต์แวร์เป็น One UI สี่จุดหนึ่ง แล้วก็เป็น Android เวอร์ชันสิบสอง นะครับ ตัวนี้ประสิทธิภาพต่างๆนะครับ หลังจากอัปเดตมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันต่างๆ เหมือนกับ Note ยี่สิบ ตัว Ultra แล้วก็ตัว เอส ยี่สิบสอง หลายฟังก์ชันเลยนะครับ ทีนี้มาดูรูปลักษณ์ก่อนตัวนี้นะครับ เป็น Galaxy Note รุ่นสุดท้ายที่จอไม่โค้งนะครับ ถ้าเทียบกับตัว Note ยี่สิบ Ultra แล้วก็ตัว เอส ยี่สิบสอง Ultra นะครับ ตัวนี้น้ำหนักเบามากนะครับ รูปแบบตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้ดูวัสดุนะครับ สีเขียวสวยงามนะครับไปดูสเปคเครื่องคร่าวๆนะครับ ตัวนี้มากับความละเอียดหน้าจอนะครับ ขนาดหน้าจอก่อนนะฮะตัวนี้ขนาดหน้าจอเป็น Infinity O นะฮะ หน้าจอขนาด หกจุดเจ็ด นะครับ แล้วก็เป็นความละเอียดแบบ Full เอช ดี Plus แล้วก็ตัวนี้ refresh rate หกสิบ Hz นะครับ แบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ สี่พันสามร้อย มิลลิแอมแล้วก็รองรับชาร์จไว Wireless Charge ด้วยนะครับ ตัวความจุเครื่องนะครับ ตัวนี้มาแรมแปด แล้วก็ตัวนี้ไม่สามารถใส่ SD card ได้นะครับ ชิปประมวลผลใช้ Exynos เก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ แล้วก็แน่นอนว่ารุ่นตัวท็อปกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกสิบแปด นะครับ ระบบความปลอดภัยใช้ Finger Scan ด้านหน้านะครับ แล้วก็ตัวเรื่องของกล้องนะครับ กล้องหลัก สิบสอง ล้านนะครับ Ultra Wide สิบสอง ล้าน แล้วก็มีเลนส์ Telephoto หกสิบสี่ ล้านนะครับ เป็น Optical Zoom สาม เท่า แล้วก็ซูมแบบดิจิตอล สามสิบ เท่านะครับ ตัว S Pen นะครับ รองรับการเขียนนะครับ ฟังก์ชันฟีเจอร์ต่างๆ เหมือนกับตัว Galaxy Note ยี่สิบ เลยนะครับ มีฟังก์ชัน Air Action นะครับ มีใช้ปากกาบลูทูธนะครับ รองรับการกดนะครับ สี่พันเก้าสิบหก ระดับ แล้วก็ตัว S Pen เองกันน้ำนะครับ มาตรฐานกันน้ำเหมือนตัวเครื่องเลย ไอ พี หกสิบแปด นะครับ ตัวนี้อย่างที่แจ้งก็คือมีด้วยกันทั้ง สาม สี มีสีบรอนซ์นะครับ สีดำแล้วก็สี green นะครับ ส่วนกล้องหน้า ตัวนี้ความละเอียด สิบ ล้านนะครับ น้ำหนัก จากที่ถือมาก็น้ำหนัก หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด กรัม ถือว่าน้ำหนักก็โอเคในการที่จะถ่าย โหมดต่างๆเด่นๆ หลังจากที่อัปเดตมาในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ฟังก์ชันฟีเจอร์ต่างๆ มาเหมือน Galaxy Note ยี่สิบ ที่เพิ่งอัปเดตไปเลยนะครับ ของ One ยู ไอ สี่จุดศูนย์ นะครับ ในโหมดกล้องต่างๆนะครับ มีครบเลย ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพกลางคืนนะครับ Single Take นะครับ รูปถ่ายแล้วก็วิดีโอ ตัวนี้วิดีโอถ่าย แปด เค ยี่สิบสี่ frame rate นะครับ มีกล้องบันทึกคู่หน้าหลังนะครับ แล้วก็มีโหมด พาโนรามาอาหาร โหมด Pro Video นะครับ Slow Motion Portrait Hyperlapse ต่างๆ แล้วก็มีพวก Bixby Vision แล้วก็ตัว เอ อาร์ Zone นะครับ เป็นหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะครับ กับตัว เอส ยี่สิบสอง นะครับ ให้ดูรูปแบบ ถือว่าถ้าถือก็น้ำหนัก ใกล้เคียงกันนะฮะ ทีนี้ในเรื่องของตัว S Pen นะครับ ตัว S Pen ของตัว Galaxy Note ยี่สิบ นะฮะ แล้วก็ตัว Galaxy เอส ยี่สิบสอง Ultra นะฮะ จริงขนาดแทบจะเป็นขนาดเดียวกันเลยนะครับ ในส่วนของ Galaxy Note ยี่สิบ นะฮะ ปากกาจะเป็นสีเดียวกับตัวเครื่องนะฮะ ถ้าสังเกตนะฮะ ถ้าตัว เอส ยี่สิบสอง Series ที่เปิดจอง Pre-Booking นะครับ ปากกาตัวเครื่องจะเป็นสีดำ แล้วก็ ตัวเครื่องสีไหนหัวกดก็จะเป็นสีนั้นนะฮะ แต่ถ้าเป็นจองผ่านระบบออนไลน์ที่เป็นสีพิเศษนะครับ ก็ตัวตัวปากกาจะสีตามเครื่องเลย แล้วก็หัวปากกาจะเป็นสีดำนะครับ ให้แรงกด ทั้งสองรุ่นเอามา ใช้ร่วมกันได้นะครับ ถ้าเอาปากกาโน้ตยี่สิบนะครับ ใส่ในตัว Galaxy เอส ยี่สิบสอง นะครับ นะครับ ทั้ง Note ยี่สิบ Ultra แล้วก็ Note ยี่สิบ ธรรมดา ใส่แล้วก็กดได้ ใช้แทนกันได้นะครับ ดึงออกมาก็สามารถเขียนได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ปากกา Note ยี่สิบ นะครับ หรือว่า Note ยี่สิบ Ultra มาใส่กับ เอส ยี่สิบสอง ใช้งานได้ใส่ ข้างในได้นะครับ แต่ถ้าเป็นปากกาตัว เอส ยี่สิบสอง Ultra นะครับ เอามาใส่ในตัว Note ยี่สิบ นะครับ ตัวนี้ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่า มันจะใส่ไม่ลงนะครับ มันด้านในน่าจะ ฝืดกว่านะครับ ไม่แนะนำนะครับ แต่ให้รู้ว่าปากกาทุกตัว เอามาเขียน ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างนะครับ ของกล้องแล้วก็ ภาพถ่ายวิดีโอที่ถ่ายจากตัว Galaxy Note ยี่สิบ นะครับ หลังจากมันอัปเดต ฟีเจอร์ต่างๆในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ดูว่า ฟังก์ชันหรือว่ารูปถ่าย ฟีเจอร์กล้องนะครับ ยังสวยงามอยู่หรือเปล่านะครับ นี่ก็คือ เอามาให้ทุกท่านดูแล้วก็ไว้สำหรับการตัดสินใจสำหรับคนที่ใช้ Galaxy Note ยี่สิบ อยู่แล้วนะครับ ก็ให้เห็นว่า เทียบกับ เอส ยี่สิบสอง แล้วนะครับ ยังไม่ได้แตกต่างกันมาก ถ้าเกิดว่าใช้งานทั่วไปนะครับ เรา ปี สองพันยี่สิบสอง ตัวนี้ก็ยังน่าใช้อยู่นะครับ แล้วก็คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะทำตัว Note ยี่สิบ Ultra กับตัว เอส ยี่สิบสอง เทียบกันดูนะครับ อันนี้ก็ไปดูวิดีโอที่ผมลองถ่ายมาให้ทุกท่านดูนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ